แต่ทันทีที่เจ้าหน้าที่นั้นออกไป คู่หูของเขานั้นก็ได้เริ่มทำพฤติกรรมที่ผิดแปลกขึ้นครับ เขานั้นได้กระแทกแขนของเขาเข้ากับเปียโนอย่างแรงครับทำให้เจ้าหน้าที่อีกคนนั้นต้องเข้ามาห้ามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และดูเหมือนว่าคู่หูของเขานั้นจะควบคุมตัวเองไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น จะได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นของโวโลเดียครับ เจ้าหน้าที่ของเราเห็นสภาพบาดแผลที่เกิดขึ้นนั้น ถึงขั้นต้องใช้เข็มขัดของเขานั้นออกมาเพื่อห้ามเลือดให้กับคู่หูของเขา เขานั้นได้วิทยุสื่อสารบอกให้เจ้าหน้าที่ภายนอกนั้นให้เรียกรถพยาบาลให้ด้วยครับ แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่าก็เกิดขึ้นครับ กุญแจเพื่อออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นั้นได้หายไปครับ และไฟก็ดับลง แต่ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เขานั้นได้บอกให้คนอีกฝั่งหนึ่งนั้นสลับคัตเอาต์ขึ้น แต่ซ้ำร้ายครับ เหมือนหนังสยองขวัญเลย มันก็ดับลงอยู่ดีครับ ภาพจะตัดมาที่เจ้าหน้าที่ของเราที่กำลังตามหากุญแจเพื่อมาเปิดประตูนั้น เขานั้นได้กลับมายังที่ห้องนั่งเล่นครับ ที่โวโลเดียนั้นได้ลุกขึ้นนั่งครับ แม้ว่าเขานั้นจะบาดเจ็บสาหัสก็ตามครับ แต่เขานั้นก็ยังไม่ตอบสนองใดๆ นอกจากเสียงร้องในก่อนหน้านี้ครับ